สวัสดีค่ะ พบกับกิ๊กเช่นเคยค่ะ กับช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ค่ะ ยังไงนะคะ ใครที่ผ่านมาฟัง Podcast นี้เป็นคลิปแรกนะคะ กิ๊กฝากกดติดตามนะคะ ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งไว้สำหรับการรับแจ้งเตือนไว้ตอนกิ๊กทำคลิปใหม่ๆมานะคะ เพื่อให้จะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆที่กิ๊กสรุปนะคะ ช่องประกันในทุ่งลาเวนเดอร์นี้กิ๊กตั้งใจสรุป รายละเอียดการทำประกันนะคะ ในรูปแบบต่างๆ พร้อมทั้ง Podcast ยกตัวอย่างเพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ได้เข้าใจได้ง่ายชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจแผนประกันแผนใดนะคะ ก็สามารถนะคะ add Line @prakan-lavender มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกิ๊กได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ กิ๊กทำในรูปแบบของ Podcast ค่ะ โดยโจทย์ที่กิ๊กได้รับทำคลิปนี้นั่นก็คือต้องการรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปีนะคะ มีแบบไหนบ้างที่ทำได้นะคะ และรายละเอียดของแต่ละแบบเป็นยังไงค่ะ โดยโจทย์ที่กิ๊กได้รับมาวันนี้ค่ะ เป็นของคุณผู้ชายอายุ 44 ปีค่ะต้องการรับเงินบำนาญปีละ 60,000 บาทนะคะ และต้องการรับเงินบำนาญใช้ตั้งแต่อายุ 55 ปีค่ะ ให้กิ๊กช่วยอธิบายแล้วก็ทำรายละเอียดสรุปให้หน่อยนะคะ ซึ่งเคสนี้นะคะ โจทย์ที่บอกมาว่าต้องการเริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปี กิ๊กสรุปได้ก็คือมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกันนะคะ นั่นก็คือแบบ 9955 แล้วก็แบบ 8555 ทั้ง 2 แบบนะคะ จะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปีเหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่าเปรียบเทียบของ 2 แผนนี้นะคะ มีอะไรที่เหมือนกันหรือมีอะไรที่แตกต่างกันยังไงนะคะ และจุดตัดสินใจนะคะ ที่จะทำให้คุณตัดสินใจได้นะคะ ว่าคุณเหมาะที่จะทำแผนประกันบำนาญแผนไหนนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังกันต่อเลยค่ะ สำหรับแผนประกันบำนาญที่กิ๊กเปรียบเทียบในวันนี้นะคะ กิ๊กตั้งธงก่อนเลยค่ะว่าจะเป็นแผนที่เริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 นะคะ ตามที่ลูกค้าแจ้งความประสงค์มานะคะ ในวันนี้กิ๊กเปรียบเทียบ 2 แผนนี้ค่ะ 8555 และ 9955 2 แผนนี้นะคะ กิ๊กอธิบายคร่าวๆเบื้องต้น 2 แผนนี้สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือเป็นแผนที่คุณจะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปีเป็นต้นไปนะคะ และนะคะคุณชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 55 ปีเท่ากันนะคะ ถ้าอายุ เดียวกันนะคะ เลือกทำ2แบบนี้ระยะเวลาในการชำระเบี้ยประกันก็ถือว่าเท่ากัน เพราะว่ายังไงนะคะ ทั้ง2แผนนี้ก็จะต้องชำระเบี้ยประกันต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 55 ปีเหมือนกัน สิ่งที่แตกต่างกันนั่นก็คือแบบ 8555 คุณจะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ไปจนถึงอายุ 85 ปี นับรวมแล้วก็คือรับบำนาญรวมทั้งสิ้น 31 ปี แต่ถ้า 9955 คุณจะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ไปจนถึงอายุ 99 ปี นั่นก็คือตลอดอายุสัญญารับเงินบำนาญรวมทั้งสิ้น 45 ปีค่ะ และนะคะช่วงอายุที่สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ สมัครทำได้นะคะ ตั้งแต่อายุ 20 จนถึงอายุ 50 ปี สมัคร 2 แผนนี้ได้ค่ะ และเงินบำนาญที่จะได้รับค่ะ ถ้าเป็นแบบ 8555 จะได้รับเงินบำนาญ 24% ของทุนประกันนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ 9955 จะได้รับเงินบำนาญ 12% ของทุนประกัน ถ้ามาถึงจุดนี้นะคะ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า อ้าว แบบ 8555 ได้รับเงินบำนาญ 24% ก็น่าจะมากกว่าแบบ 9955 ที่ได้รับเงินบำนาญ 12% อยู่แล้ว ใช่หรือไม่ คำตอบนะคะ ไม่ใช่ค่ะ เนื่องจากนะคะ กิ๊กเปรียบเทียบนะคะ กรณีนะคะ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรากำหนดเบี้ยประกันคงที่ของทั้ง2แบบไว้นะคะ กิ๊กนำเบี้ยประกันไปคำนวณออกมาเป็นทุนประกันออกมาจะแตกต่างกัน เมื่อทุนประกันแตกต่างกันในจำนวนเบี้ยประกันที่คุณชำระมาเท่ากันนะคะ ทุนแตกต่างกันก็จะทำให้เงินบำนาญแตกต่างกัน เพราะอัตราการจ่ายเงินบำนาญที่กำหนดเป็นตัวเลขนะคะ ไม่ว่าแบบ 8555 จ่าย 24% ของทุนประกัน หรือว่าแบบ 9955 ที่จ่ายเงินบำนาญ 12% ของทุนประกัน นั่นก็คือเอา 24% และ 12% ไปคูณกับทุนประกัน แน่นอนค่ะ ทุนประกันจะไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องเปรียบเทียบเป็นเคส by เคสนะคะ กำหนดเบี้ยประกันเท่ากันนะคะ ทั้ง2เคสนะคะ แล้วก็หมุนออกมาว่าผลประโยชน์เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คลิปต่อไปก็จะได้เห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นที่กิ๊กเปรียบเทียบให้นะคะ และสำหรับความคุ้มครองชีวิตค่ะแบบ 8555 จะคุ้มครองชีวิตนะคะ ไปจนถึงอายุ 73 ปีค่ะ และแบบ 9955 จะคุ้มครองชีวิตไปจนถึงอายุ 63 ปีค่ะ เปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทีละแบบนะคะ 9955 ถือว่าเป็นแบบประกันที่ได้รับเงินบำนาญเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็นานที่สุดเนื่องจากรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปี และรับต่อเนื่องไปจนถึงอายุ 99 ปี รับรวมก็คือ 45 ปีนะคะ ถ้าเป็น 9955 นะคะ ก็คือจ่าย 12% ของทุนประกันนะคะ ความคุ้มครองชีวิตก็คือคุ้มครองชีวิตอาจจะสั้นกว่า ก็คือคุ้มครองชีวิตถึงแค่อายุ 63 ปีนะคะ จำง่ายๆว่าถ้าแบบ 9955 คุณได้รับเงินบำนาญนานกว่า แต่ความคุ้มครองนะคะ จุดเด่นด้านความคุ้มครองชีวิตอาจจะน้อยกว่านะคะ ก็คือคุ้มครองถึงแค่อายุ 63 ปีนั่นเองค่ะ ในขณะที่แบบบำนาญ 8555G20 ค่ะ แผนนี้นะคะ จะได้รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 จนถึงอายุ 85 นั่นก็คือรับเงินบำนาญรวมทั้งสิ้น 31 ปีนะคะ ส่วนความคุ้มครองชีวิตนะคะ จะคุ้มครองชีวิตถึงอายุ 73 ปีนะคะ ผลประโยชน์นะคะ จะจ่ายอยู่ที่เงินบำนาญที่จะได้รับก็คือ 24% ของทุนประกันนั่นเองค่ะ และเรามาเข้าเคสตัวอย่างกันค่ะ เพื่อให้มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆที่ฟังคลิปมาถึงตัวอย่างแล้ว อาจจะเกิดเอะใจขึ้นมาว่าอยากจะทำประกันแบบบำนาญของตัวเองแล้วนะคะ ก็สามารถ add Line ประกัน-lavender นะคะ เบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้ก็ได้นะคะ กิ๊กจะเป็นคนสรุปรายละเอียดข้อมูลต่างๆนะคะ เปรียบเทียบส่งให้ กิ๊กจะทำเองนะคะ ตอบเคสเองทุกเคสนะคะโดยนะคะ ถ้าเป็นตัวอย่างนะแบบนี้นะคะ ก็คือเคสนี้เป็นคุณผู้ชายอายุ 44 ปี คือกำหนดมาให้กิ๊กเลยค่ะ ว่าต้องการรับเงินบำนาญปีละ 60,000 บาท โดยเริ่มรับตั้งแต่อายุ 55 กิ๊กจึงเปรียบเทียบ 2 แบบอย่างที่แจ้งไปนะคะ แบบบำนาญ 9955 และแบบบำนาญ 8555 ทั้ง 2 แบบแตกต่างกันยังไงนะคะ ก็ทราบรายละเอียดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลงตัวเลขในตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ เราเริ่มกันก่อนเลยค่ะว่าสีเหลืองนะคะ แบบบำนาญ 9955 ค่ะ ถ้ากิ๊กกำหนด มานะคะว่าจะได้รับเงินบำนาญปีละ 60,000 บาทนะคะ นั่นก็คือนะคะ คุณต้องชำระเบี้ยประกันนะคะ ปีละ 93,950 บาท เริ่มทำตอนอายุ 44 ปี นั่นก็คือต้องชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 55 ก็คือชำระเบี้ยประกัน 11 ปีนะคะ เบี้ยประกันที่ชำระรวมทั้งสิ้นก็ประมาณ 133,000 บาทนะคะ ส่วนเงินบำนาญที่จะได้รับนะคะ ก็คือรับเงินบำนาญปีละ 60,000 บาท รับตั้งแต่อายุ 55 ไปจนถึงอายุ 99 ตลอดสัญญาของแผนบำนาญ 9955 นี้คือจะได้รับเงินบำนาญทั้งสิ้น 45 ปี กิ๊กเอา 60,000 ไปคูณ 45 ก็จะได้รับเงินบำนาญรวมทั้งสิ้นอยู่ที่ 2,700,000 บาทนะคะ และสำหรับส่วนต่างผลประโยชน์ค่ะ ก็เปรียบเทียบค่ะว่าเงินบำนาญตลอดอายุสัญญานะคะ ที่ได้รับนะคะ มากกว่าเบี้ยประกันที่คุณชำระไปนะคะ คิดเป็นเท่าไหร่นะคะ เคสนี้ค่ะ 9955 นะคะ ผลประโยชน์ที่จะได้รับจากเงินบำนาญมากกว่าเบี้ยประกันรวมที่คุณชำระไปนะคะ คิดเป็น 1,666,550 บาทค่ะ และสำหรับต่อมาเป็นสีเขียวนะคะ เป็นแผนบำนาญ 8555 นะคะกำหนดรับเงินบำนาญเท่ากันค่ะ รับเงินบำนาญปีละ 60,000 บาทค่ะ แต่แผนนี้ค่ะ รับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ไปจนถึงอายุ 85 นั่นก็คือ 31 ปี กิ๊กจึงเอาเงินบำนาญ 60,000 คูณ 31 นะคะ เงินบำนาญรวมตลอดอายุสัญญาของแผนบำนาญ 8555 จะเท่ากับ 1,800,000 บาทค่ะเบี้ยประกันของเคสนี้นะคะ จะต้องชำระเบี้ยประกันตกปีละ 104,305 บาท เหมือนกันค่ะ ชำระเบี้ยประกันนะคะ 11 ปีก็คืออายุ 44 ปี ชำระจนถึงอายุ 55 ปี นั่นก็คือชำระเบี้ยประกันเป็นระยะเวลา 11 ปี เบี้ยประกันรวมอยู่ที่ประมาณ 147,000 บาทนั่นเองค่ะ และส่วนผลประโยชน์ที่ได้รับนะคะ ก็เปรียบเทียบเงินบำนาญนะคะ ได้มากกว่าเบี้ยประกันรวมที่คุณชำระไปนะคะ คิดเป็น 712,645 บาทค่ะ ก็จะมองเห็นภาพได้ชัดเจนนะคะ กิ๊กจะสรุปด้านล่างด้วยว่ากรณีนี้ค่ะเป็นเพศชายอายุ 44 ปีนะคะ แผนประกันที่กิ๊กเปรียบเทียบทั้ง 2 แบบนี้ 9955 และ 8555 สิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือการชำระเบี้ยประกันไปจนถึงอายุ 55 ปี เคสนี้ก็ชำระเบี้ยประกัน 11 ปีเท่ากันนะคะ และเริ่มรับเงินบำนาญตั้งแต่อายุ 55 ปีเหมือนกันนะคะเปรียบเทียบข้อมูลต่อมานั่นก็คือเราจะพบว่าแบบบำนาญ 9955 นะคะ จะได้รับเงินบำนาญรวมตลอดอายุสัญญา 45 ปีนะคะ ก็คือนานกว่าแบบ 8555 ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญตลอดอายุสัญญาอยู่ที่ 31 ปีนะคะ แบบ 9955 คือได้รับเยอะกว่านะคะ ในขณะที่แบบ 9955 เบี้ยประกันก็จะน้อยกว่านะคะ อยู่ที่ประมาณ 93,000 ในขณะที่แบบ 8555 เนี่ย เบี้ยประกันอยู่ที่ประมาณ 104,000 บาท และอย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกไปแล้วว่าข้อแตกต่างก็คือความคุ้มครองชีวิตค่ะ ถ้าแผนแบบ 9955 ที่ได้รับเงินบำนาญนานกว่าค่ะ ความคุ้มครองชีวิตจะสั้นกว่านั่นก็คือจะคุ้มครองกรณีเสียชีวิตถึงอายุ 63 ปี ในขณะที่แบบ 8555 นะคะ เงินบำนาญรวมอาจจะรับสั้นกว่า แต่ความคุ้มครองชีวิตนานกว่า นั่นก็คือคุ้มครองชีวิตไปจนถึงอายุ 73 ปีนั่นเองค่ะ หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ รับชมแล้วเกิดชอบแผนประกันบำนาญแบบ 2 แผนนี้ต้องการรายละเอียดไปเปรียบเทียบนะคะ ก็อาจจะบอกได้ค่ะว่ามีงบประมาณมีเบี้ยประกันเท่าไหร่นะคะ บางท่านอาจจะบอกเลยว่าต้องลดหย่อนภาษี 200,000 บาท ก็จะใช้เบี้ยประกันปีละ 200,000 บาทนะคะ กิ๊กเปรียบเทียบออกมาเป็นผลประโยชน์เป็นเงินบำนาญที่จะได้รับนะคะ ว่าเท่าไหร่ แต่บางท่านอาจจะวางแผนไว้ว่าตอนเกษียณต้องการรับเงินบำนาญปีละเท่าไหร่นะคะ กิ๊กก็อาจจะคำนวณกลับมาเป็นเบี้ยประกันที่คุณต้องชำระมานะคะ ว่าทั้ง2แบบนะคะ เบี้ยประกันเป็นยังไงนะคะ กิ๊กฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องสนใจอะไรเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add Line นะคะ @prakan-lavender หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นให้ด้านนี้ได้เลยค่ะ กิ๊กจะตอบคำถามเองทุกเคสสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตอนท้ายคลิปนี้ค่ะ ให้ประกันเป็นเรื่องง่ายๆที่ทุกคนเข้าใจได้ประกันในทุ่งลาเวนเดอร์วันนี้กิ๊กลาไปก่อนสวัสดีค่ะ